อ้าวสาวๆคนมาหาเห็ดทุกคนพากันเข้าป่าหาเห็ดเลยมารีวิวป่าเห็ดเด้อมานี่ เห็ดถ่านจ้า
ไปละบัด
<laughs> พอได้แกงอยู่ที่ก่อนไปอันเห็ดอันนั้นได้ไปเบิ่งอยู่บ่เห็ดอัน ยูคา
บ่มีปะ
บ่ พาลูกพาหลานเข้าป่าเด้อมานี่ มาหาเบิ่งเห็ดทุกคน เห็ดถ่านไปแกง เห็นบ่ลูกมัน ดอกบานๆ
โอ้ยยังบ่เห็นเลย
<laughs> บ่หมานนะบ่บ่เห็น
จะมาก็ได้บ่ป้า
ได้นั่งมาหาก็ได้เป็นกระป๋อง
โอ้ยน่าจะบ่โทรบ่
อยากเบิ่งคันเบิ่งปลาเห็ดดูคลิป คลิปโอ้เห็ดออก
กับแม่เราเราจังสิ
หาเบิ่งคันโบตัวนี้ป้าอัน ขี้เหงื่อผู้ผู้ แม่มันใบยางมันบัง ฝนก็ตกเลยทุกคนวันนี้ยังตกสายฝนแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ มีแต่ดอกบากไงบักไง บานผู้วูพุงวึ้ง
เด้อ
อืมอันนั้นแหละเป็นตางามนี่ดอกโหสัมภลานบ้านเขาว่า <laughs> เออ มันสิมีแถวนี้แหละนี่แล้วไปพุ่นละผู้ หน้าเบิ้งในหัดเฮ็ดดอกใหญ่พลานบ้านน่ะสองอันนะ
ที่ใดโอ้เห็นแล้ว
โอ้
ป้า
ดูดู <laughs> สองดอกสามดอกพอแกงยกโซยกโซนี่ละดอกใหญ่คักแท้ ปลาโตเห็ดดอกบักใหญ่สุกคน บานปลาโตที่นี่สองอันคู่เลยนี่สามอันติดติดกันเลยนี่นี่ ปลาโต นี่
ปลูกบ่ได้เห็นเขา
นี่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 แม่นเลยเห็ดนี่ นี่แม่นเบิดนะ แม่นบ่
บ่ได้
แม่นนะมัง
แม่นแต่เออ
เออแม่น <laughs> ตัวใดอันใบผู้นี่ก็นี่เลาะไปนี่สูงๆนี่เยอะ
ทางไหนป้า
ฮะ
ทางไหน
นี่นี่เลาะไปนี่ เนี่ยข้างหน้านี่แล้วก็อุ้มข้างหน้าต้นอันยางอ่ะ
มาบ่ได้ขึ้น
เออ เออแกงอะพ่อแกงอยู่ดอก
ยุงกัด เต็ม
อืม
สามสี่ดอกเต็มเลย
เนี่ยแป๊บเดียวเต็มกระป๋องเลยไหม <laughs> ดอกมันใหญ่ บานรูพลึง รีวิวปลาเห็ดนะคะ คน บนได้เข้าเอามามาเมื่อนั้นก็เอามาเก่งที่เดียวแล้วก็ บ่ได้เข้ามาอีกเลย
เป็นเรื่องเนาะ
เออ เอามือนึ่งนึ่งล้างนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริก โอ้แซ่บเด้อ มงทั้งนั้นก็คือเคยออกมาทั้งนั้น ฝนกำลังตกทุกคนปอกแปกปอกแปกปอกแปกแล้ว บรรยากาศสายฝนเด้อทุกคนมาเก็บเห็ดฝนตกมันก็สิมืดสิครึ้มหน่อยลูกหลานยุงก็หลายนะ ค่ะลูกหลานเพิ่นมาเก็บ ลูกหลานเพิ่นมาจากพูนแหละทุกคน จากทะเลน้อย มาบ้านย่าย่าก็พามาหา แกงเห็ด ธรรมชาติของเรา ป่านี้มันจะออกตามต้นยางนี่แหละตามนี่แหละปุ่ม ป่าเห็ดทุกคน เนี่ย ท้องฟ้าก็ครึ้มครึ้ม มืดฝนบรรยากาศฝนตกด้วย มาหาเห็ด ให้มันอากาศสายฝนดีมันจังบ่ร้อน ครึ้มในนี่แหละมันก็บ่ร้อน ยายสิพาไปดูทั้งนั้น อันนี้มันสิติดชายคลองนะทุกคนชายคลองธรรมชาติ ธรรมชาติดีดี น้ำก็กำลังแห้ง อันเบิ่งอันปะอันคอยเบิ่งอัน นั่นนะ อันใบไม้ผุๆตัวใดมีอันผุๆแล้วมันออก
มากันเล่นมาเด้อ
อืม
ไปเป็นคู่ บ่มีเลยดอกน้อยค่ะ
อันนี้มันติดคลองทุกคนนี่แหละ ดักปูมกหมูมามีหมดทุกคนมุมเนี่ย ปูมาทั้งพุ่นก็สิเป็นหอยนะหอยอันพอเอาไปย่างไปอย่างนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปดูสาว สาวสาวเพิ่นหาเห็ดต่อ แต่ได้พอเก่งแล้วทุกคน ได้พอเก่งดอกผู้ใหญ่บลูบลืม เต็มกระป๋องแล้วพออยู่พอกิน ปกติมันออกเนี่ยโอ้ยเต็มเบิดอันนี้เก็บกระบวาดบ่ไหว เอออันนี้มันออกเป็นดอน เอามาสุกก้อนโอ้ยเป็นกระถางกระถางเขาเก็บ
แล้วโทรบอกค่อย
โทรระเบอร์กับบ่มี
เดี๋ยวค่อยจะเอาเบอร์ให้เด้อ
เออเอาเบอร์ไว้บัดนี้เฮ็ดออกยามใดมาเด้อหาเฮ็ดเด้อสู่เด้อ โอ้ยหาเป็นตาม่วนเนี่ยดอกบักใหญ่บักใหญ่โหพลูเพลอ นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกลาหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอให้ สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะคะทุกคน